โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ใครที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้นะครับ ก็รีบๆเข้ามาเล่นกันเลยเนาะ เพราะว่ากิจกรรมมีวันหมดอายุด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ รีบๆเข้ามาทำรีบๆเข้ามาเล่นเลยเนาะสำหรับใครที่มี True Money Wallet นะครับ ไม่อยากให้พลาดเลยเนาะ กิจกรรมนี้นะเป็นกิจกรรมฟรีนะครับที่เราจะได้รับ สิทธิ์ในสองการเล่นนะ เพื่อที่จะไปเล่นเกมนะครับ การเล่นเกมแต่ละครั้งนะครับจะได้รับเงินด้วยเนาะ ก็จะเป็นการหมุนเนาะ นี่นะกด spin ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็รอนะครับหนึ่งเหรียญก็คือหนึ่งบาทเลยเนาะ ก็ เป็น กิจกรรมที่ True Money Wallet จัดขึ้นแล้วสำหรับใครที่มี True Money ก็ลองมาหมุนกันได้เนาะ ใครที่มีสิทธิ์ในสองการเล่นเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเงินเยอะเนาะ ก็สามารถที่จะกด spin หรือว่าหมุนได้รัวๆเลยเนาะ แล้วเขายังมีภารกิจพิเศษอีกเยอะแยะเลยนะสำหรับใครที่ ยังไม่ทำนะครับ ก็ไปทำกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ก็กด spin ไปรัวๆได้เลยเนาะ ตอนนี้ผมมีแค่สองสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเพิ่มสิทธิ์ด้วยนะสำหรับใครที่ ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ รอดูแล้วก็ทำตามได้เนาะ เพราะงั้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้สิทธิ์ในสองการเล่นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำตามผมได้ทุกขั้นตอนเลยเนาะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับที่เรากดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปที่ผมบอกเลยเนาะ ก็จะมี กดให้เรานะกดปุ่มเริ่มช่วยเพื่อนเลยเนาะ กดไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นให้เรานะครับโอนเงินหนึ่งสตางค์ให้เพื่อนเนาะ เรากดปุ่มไป เลยนะครับ ตรงโอนเงินหนึ่งสตางค์ให้เพื่อนเนาะ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการโอนให้เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเงินฟรีนะครับ เงินหนึ่งสตางค์เนาะ ก็จะเป็นเงินฟรีนะ เราก็กดโอนให้เรียบร้อยนะครับ เรากดจากลิงก์ไหนนะครับ เราก็โอนให้เรียบร้อยเนาะ หลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นประมาณนี้เนาะ โอนเงินให้เพื่อนสำเร็จนะครับ เราก็กดตกลงแล้วก็ไปเล่นเกมได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการรับสิทธิ์ฟรีๆเลยเนาะสำหรับใครที่ ยังไม่ได้สิทธิ์ในการเล่นนะครับ ก็ลองไปทำกันดูได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เรามีสิทธิ์นะครับ เราก็มาร่วมกิจกรรมในสอง Coin Hunter ได้เนาะ โดยการหมุนนะครับ หรือว่ากดเล่นเกมตัวนี้เนาะ สิทธิ์ของผมหมดแล้วนะ ตัวนี้ก็วิธีการชวนก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ กดชวนเพื่อนตัวนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ คัดลอกการทำงานนะครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้เนาะ ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ ค่อนข้างที่จะนานอยู่เนาะ ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับค่อนข้างที่จะนานอยู่เนาะ ก็ตั้งแต่วันที่หกธันวานะครับจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาเลยเนาะที่เขาจัดนะครับในสองกิจกรรมนี้เนาะ วิธีการเล่นนะครับก็จะเป็นการที่เรา สุ่มในส่วนของ สิทธิ์ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นการใช้สิทธิ์ในของการเล่นเกมเนาะ เรากดเล่นไปปุ๊บนะครับ เราก็สามารถที่จะ หมุนในส่วนของเงินรางวัลได้เนาะ ก็จะมีตรงสปินตรงนี้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดเรามีสิทธิ์เยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเงินเยอะเนาะ ถ้าเกิดเราหมุนแล้วนะครับ เราได้รับรางวัลนะ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเก็บสะสมนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหม ผมได้มาสิบเหรียญเนาะตัวนี้ก็ สามารถที่จะเก็บสะสมนะครับเพื่อรอถอนได้เนาะวิธีการเล่นนะครับก็กดเล่นเกมตัวนี้เนาะสำหรับใครที่ไม่มีสิทธิ์นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะกดชวนเพื่อนตัวนี้ได้เนาะ แล้วก็คัดลอกเป็นลิงก์นะครับแล้วก็นำลิงก์ที่เราคัดลอกเนี่ย มาวางใต้คลิปผมมาได้หรือว่าเพื่อนๆจะ ส่งไปในกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในสองการรับสิทธิ์เพิ่มแล้วหากมีเพื่อนกดเข้ามาที่ลิงก์เราหรือว่าทำภารกิจนะครับก็จะได้รับในสองสิทธิ์การเล่นฟรีเนาะเพื่อนก็จะได้รับเราก็จะได้รับด้วยนะครับ วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็จะมีวิธีในสองการเปิดกล่องของขวัญเนาะก็จะเป็นการกดปุ่มชวนเพื่อนนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์เนาะจากนั้นเราก็จะได้รับสิทธิ์เนาะหากเพื่อนตอบรับเรานะแล้วเราก็ไปเล่นเกมได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการตอบรับ นะก็ประมาณนี้นะครับ เราก็กดเริ่มช่วยเพื่อนได้เลยเนาะแล้วก็โอนเงินหนึ่งสตางค์ให้กับเพื่อนเนาะเงินตัวนี้นะครับเป็นเงินฟรีจากกิจกรรมเนาะ ถ้าเกิดเราไม่มีเงินใน True Money Wallet นะครับก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนเหมือนกันเนาะแล้วนี้ก็ ลองไปเล่นกันได้นะแล้วก็ภารกิจพิเศษตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ชวนเพื่อนหนึ่งร้อยคนเนาะก็ได้รับห้าร้อยบาทนะครับ ชวนครบ หนึ่งพัน คนนะครับก็ได้รับ ห้าพัน บาทเนาะตัวนี้เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับ ก็ ลองไปชวนกันได้นะสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับตัวนี้ก็ลองมาเล่นกันดูได้เนาะ ถ้าเกิดเรามีเงินตรงนี้นะครับมุมบนขวาเยอะๆนะก็คือ ขั้นต่ำก็คือยี่สิบบาทเนี่ยเราสามารถที่จะแลกเข้า True Money Wallet ได้โดยตรงเลยเนาะเงินก็จะเข้า True Money Wallet ของเราทันทีเลยนะครับหลังจากที่เรากดถอนเนาะ ถอนได้สูงสุดก็คือวันละเก้าร้อยแปดสิบบาทเนาะก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับเป็นกิจกรรมมาใหม่เนาะของ True Money Wallet นะครับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วมนะก็กดลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็กดเข้าร่วมมาเนาะยังไม่เริ่มเล่นหรือว่ายังไม่รู้ว่า True Money Wallet เขาจัดกิจกรรมนี้นะครับก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมฟรีนะครับที่เพื่อนทุกคนนะครับสามารถเล่นได้ใครที่มี True Money Wallet นะครับก็ ลองกดเข้ามาเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวลิงก์ร่วมกิจกรรมนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ก็กดลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ไปร่วมเล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับมาอัปเดตสองกิจกรรม Coin Hunter เนาะสำหรับใครที่ อยากให้สอนวิธีการเพิ่มสิทธิ์เยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ